สวัสดีค่ะน้องๆ หลังจากพี่ได้ อัปโหลดไฟล์ Excel ไปนะคะ ที่น้องๆได้ขอมานะคะ ไฟล์ Excel นี้มันเป็นไฟล์เดิมที่พี่ใช้ทำในการควบคู่กับ LINE แอดนะคะ ทุกปีนะคะ เพื่อไว้ตรวจสอบว่าเราบันทึกบัญชี ถูกต้องไหมนะคะ แต่เนื่องด้วยปีงบประมาณ 64 ระบบบัญชี เราได้เปลี่ยนไปเป็นตามนโยบายบัญชีภาครัฐนะคะ แต่ ข้อบัญญัติของเรายังไม่เปลี่ยนระบบบัญชี วิธีการจำแนกงบประมาณรายจ่ายยังเหมือนเดิม เพราะฉะนั้นระบบบัญชีภาครัฐตัวใหม่ มัน ไม่สามารถตอบโจทย์ ตามข้อบัญญัติของเรานะคะ ซึ่งตอนนี้ ระบบ LINE แอดก็กำลังปรับปรุงอยู่ ก็ไม่รู้ว่ามันจะยังไง มันจะโอเคไหม เพราะว่า ก็น่าจะดึงจาก หน้าฎีกาอะไรของเราพวกนี้แหละ ไปวิ่งไปเพื่อให้มันเชื่อมโยงกับ ระบบ บัญชีตามหมวดที่เราตั้งไว้กับข้อบัญญัตินะคะ แต่ทีนี้ ที่พี่ทำไปมันก็จะเป็นสูตรแบบ มันเชื่อมโยงไปนะคะ มันจะเป็นสูตรอยู่แล้ว ใช้สูตรง่ายๆนะคะ ก็คือ นะคะมันจะเป็นสูตรเท่ากับง่ายๆนี่แหละ มันจะเชื่อมโยงโดยใบผ่าน ทะเบียนรายรับ แล้วก็ จะวิ่งไปงบรับจ่ายเลย ค่ะ ซึ่งพี่ทำ เชื่อมโยงมันเป็นชีตไป นะคะ เดี๋ยวบางคนที่ไม่ถนัดสูตรจะงง แต่ถ้า ส่วนใหญ่ การเงินน่าจะคุ้นเคยกับสูตรพวกนี้อยู่แล้วนะคะ ก็คือเราเติมเติมเข้าไปมันก็จะวิ่งมา แล้วมันก็จะ เชื่อมไป ใบผ่าน ใบผ่านพวกนี้เดิมทีเดียวมันเป็นใบผ่านรายการบัญชีมาตรฐานที่เมื่อก่อน แต่ตอนนี้พี่มาปรับใช้ให้เข้ากับระบบบัญชีใหม่ แต่ว่าชื่อบัญชีเรายังเหมือนเดิม เพื่อเราจะได้ไม่งง เราก็ต้องย้อนอดีตไปแล้วล่ะ ว่า ตั้งสติว่าบัญชีเดิมเรายังไงหมวดไหน นะคะเพื่อให้มันวิ่งไปงบรับจ่าย นะมันก็จะวิ่งมาจากทะเบียนรายรับ นะคะ เนี่ยพอสิ้นวันปุ๊บเราก็จะรู้ว่ารับจ่ายเราเท่าไหร่ก็คือ ยอดสุดท้ายจะเท่ากับรายงานคงเหลือประจำวันเราโดยทันที แต่ ระบบ ละแอดตอนนี้มันไม่มีงบรับจ่ายเราก็ไม่รู้ว่ามันถูกไหม นะคะและก็ระบบละแอดมันจะวิ่งประมวลผล ไปอีก24ชั่วโมงแต่ของเราของพี่ใช้สูตรมามันก็รู้ได้เลยว่ามันถูกหรือผิดในแต่ละวันนะคะ ก็คือเนี่ยมันเป็นงบเดือนตุลา นะคะของพี่ที่ได้ทำมามันก็ พิสูจน์ได้ว่าจะตรงกับ แรงคงเหลือณสิ้นเดือนตุลานะคะ มันก็ประมาณนี้ ก็แล้วแต่ว่าใครปรับใช้ไปนะคะก็มันสูตรง่ายๆไม่ยาก นะคะ เท่ากับซัม แล้วก็สมุดจดจ่าย สมุดจ่ายแล้วก็ดูจากไหนก็เอาปริ้น สำเนารายงานเช็คสมุดละแอดนะคะก็คือมากรอกไกลคนที่ไม่อยากคีย์ข้อมูลก็ไม่เป็นไรนะคะก็เนี่ยก็มากรอกตามรหัสบัญชีเดิมของเราเพราะว่าข้อกำหนดของเรายังเป็นอยู่เหมือนเดิมนะคะก็กำหนด คอลัมน์ไปแล้วแต่ว่าใคร ต้องการ คืออยากจะใช้สูตรไปทั้งหมดก็แล้วแต่นะคะ ก็ยอดแต่ละหมวดเนี่ย มันก็จะวิ่งเท่ากับ รายงานรับจ่าย นะคะ รายงานรับจ่ายของแต่ละวันไปเลยงบรับจ่ายไปเลยจะสรุปได้ไปเลยแล้วก็ส่วน นี่ก็เป็น ทะเบียนรายรับ แยกมานะคะก็จะเป็นสูตร เท่า สูตรซ้ำง่ายๆนะคะแล้วก็ ทั้งปีนะคะ พอเดือนหน้าไปนะคะแล้วก็จะ ใช้เชื่อมโยงสูตรเดือนนี้แหละค่ะพฤศจิกาเชื่อมโยงสูตรไปเรื่อยๆนะคะมันก็จะวิ่งพันยอดไปเรื่อยๆนะคะ จะวิ่งไปค่ะ พวกนี้ นี่คือทะเบียนรายรับนะคะ ทะเบียนรายรับ ที่พี่กำหนดขึ้นตามข้อบัญญัติแล้วก็ มีอุดหนุนเฉพาะกิจ ก็แล้วแต่ว่า และก็มันจะมาวิ่งโดย นะคะ อันนี้มันฟ้องแล้วมาจากสมุดรับที่พี่ตั้งค่าเอาไว้พวกนี้นะคะ พวกที่ประจำ นี่ก็คือด้านรายจ่าย อันนี้แยกง่ายๆ แยก ที่พี่แยกเพื่อว่าในการ ตรวจสอบว่าบางทีคีย์ข้อมูลใน ePlan นะคะ ว่าเท่าไหร่ ไอ้พวกนี้ก็คือมันจะกำหนด ที่พี่กำหนดไว้ค่ะ มันจะวิ่งมาเลย เราไม่ต้องคีย์ แต่ตัวนี้เราไม่กำหนด เราก็ต้องมาคีย์เอง แต่น้องๆคนไหนอยากจะปรับประยุกต์ก็ ไปกำหนดเซลล์นะ คอลัมน์นะคะ ในสมุดจ่าย แล้วก็สั่งค่ามัน นะคะ อันนี้กรณีที่เรา ใช้ใบถอน คือพี่ไม่ได้กำหนดเซลล์ แต่ว่าถ้าน้องๆจะประยุกต์ก็คือกำหนดเซลล์ ก็สั่งให้มันวิ่งมาเองนะคะ นี่คือระบบอะไร แล้วก็นี่คือปกติมาจาก ทะเบียนรายรับนะคะ ทะเบียนรายรับ อันนี้ค่าเพิ่มเติมลูกหนี้ นะคะ เพื่อให้สอดคล้องกับระบบบัญชีใหม่ เราจะได้ไม่งงว่า รับต่อรับ อันนี้มันไม่ต้องคีย์พวกนี้ เพราะว่าพี่กำหนดค่ามาแล้ว ง่ายๆ จากทะเบียนรายรับ มันจะวิ่งมาเองทั้งหมดนะคะ ยอด แล้วมันก็ จะวิ่งมานี้เลย รายคงเหลือ งบรับจ่าย ข้างบนก็คือยอด รายคงเหลือประจำวันนะ สิ้นเดือนกันยา อันนี้ก็คือ รายการตามกรรมการของเรานะคะ ของพี่ อันนี้พวกนี้เราไม่ได้มาคีย์มันนะคะ มันวิ่งมาเอง พอเดือนหน้าเราก็ มาเปลี่ยน เกิดจริง หมายถึงว่าเกิดจริงทั้งปี แล้วก็ เชื่อมโยงสูตรไปเรื่อยๆ นะคะเท่ากับ ง่ายๆ วิ่งมาจาก ใบผ่านที่เรากำหนดค่าของมัน ก็ รายจ่ายก็เหมือนกัน วิ่งเราไปกำหนดค่ามันง่ายๆอะค่ะ เราก็ไม่ต้องมาคีย์ในสูตรจ่ายไม่ต้องไปทำอะไรมัน แต่เรากำหนดค่าตั้งต้นของมัน นะคะ ก็เสร็จแต่ละวันจะพิสูจน์ยอดได้เลยว่า เท่ากับ รายคงเหลือประจำวันของเรานะคะ รวดเร็วกว่า LINE สินะคะ เพราะว่ามันต้องประมวลผลหนึ่งคืน ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็เพื่อเป็นประโยชน์กับน้องๆนะคะ แต่ของพี่พี่จะทำตลอด ตอนนี้ก็ ห้องทดลองพี่ยังโพสต์มาจาก LINE ยังไม่กำหนดสูตร เพราะว่า ยังไม่มีเวลา แล้วก็ตัวบัญชีประเภทพี่ก็ทำเหมือนกัน แต่ตอนนี้ยังไม่มีเวลาเหมือนกันที่ว่าเดี๋ยวต้องมาไล่ดูเพราะว่า LINE แอดก็ประมวลผลผิดพลาดบ่อยนะคะต้องตรวจดูมันตรวจดูเพราะว่าระบบยังไม่เสถียรยังปรับปรุงอยู่ตลอดเวลานะคะ ก็ต้องดูแลตัวเองกันช่วยๆกันไปนะคะ ไอ้ส่วน เงินสะสม ตอนนี้เรา ให้ผู้บริหารดูก็คงจะดีใจมากเลยเพราะว่ามันเยอะ เพราะนั้นเราก็ต้อง ย้อนเวลากลับไปอดีต นะคะก็คือไป ตัด รายจ่ายค้างจ่ายอะไรของเราออก ทำบัญชีไว้คุมนะคะว่าตอนนี้เรามี เงินสะสมจริงๆอยู่เท่าไหร่นะคะเพราะว่าเราบัญชีใหม่ ไม่สามารถดูได้ อย่างที่พี่บอกพวกเนี่ยมันจะ ค่าใช้จ่ายพวกนี้ มันจะงบทดลองมันจะวิ่งมานะคะตอนตั้งหนี้ มาแล้วแต่ความจริงเรายังไม่ได้จ่าย นะคะแล้วก็ การที่เราจะทำ งบกระทบยอดเงินฝากธนาคารเราก็ทำได้ นะคะเมนูระบบ LINE แอดมันก็มีอยู่ ปริ้นมาเลย มาเช็คนะคะ ก็มาที่เมนูนะคะ รายงานการเงิน มาที่ระบบจ่าย รายงานรายจ่าย ประจำวัน ก็ไปเลือก 30 ตุลา ค้นหาแล้วก็เราพิมพ์ออกมานะคะ มันก็จะมี รายการจ่ายตามที่เรา ได้จ่ายเช็คไปนะคะ ว่าเช็คตัวไหนขึ้นเงินหรือยังไม่ขึ้นเงิน แล้วเราก็ไปทำกระทบยอดนะคะ พิมพ์ออกมามันก็ ตรวจสอบได้นะคะ สำหรับคลิปนี้ก็พี่ขอจบแค่นี้นะเพื่อว่าอาจจะเป็นประโยชน์แก่น้องๆบ้างนะคะ ก็คือแล้วแต่ว่าใครจะประยุกต์ใช้ แค่ ชีตไหนนะคะ